สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขอพูดกันถึงเรื่องเบสนะครับ แต่ไม่ใช่เบสกีตาร์นะครับ ไม่ใช่เครื่องดนตรีนะครับ แต่เรากำลังพูดถึงเบสหรือว่ารางที่เราติดบนกระโหลกปืนนะครับ เพื่อยึด เจ้า แหวนรัดกล้องนะครับ เพื่อจะทำการติดกล้องนะครับ โดยวันนี้จะมาเน้นเลยนะครับ ก็คือในเรื่องเบสของเจ้า Remington เจ็ดร้อย นะครับ ทำไมต้องมาพูดถึงเรื่อง Remington เจ็ดร้อย เพราะว่า จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าปืนชนวนกลางเนี่ยที่นิยมที่สุดในตลาดอเมริกาเนี่ยก็ผมว่าหนีไม่พ้นเจ้าตัว Remington เจ็ดร้อยนะครับของแต่งเยอะมากนะครับ แล้วก็ ที่มันมาเกี่ยวข้องกับ นักยิงปืนที่ชื่นชอบ CZ ชนวนกลางมาก เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ย CZ หกร้อยเนี่ยเป็น CZ ชนวนกลางซีรีส์ใหม่เนี่ยออกมาโดยที่มีสองรุ่นนะครับที่ไม่มีตัวเบสมาให้มากับตัวปืนนะครับ กล่าวคือก็คือบนกระโหลกเนี่ยเจาะเจาะรูเฉยๆนะครับสำหรับยึดน็อตนะครับ โดยที่มาตรฐานที่เจาะรูเนี่ย ทาง CZ ก็บอกไว้เลยว่า จะใช้เบสของ Remington เจ็ดร้อย มายึดนะครับ แต่บางทีมันก็มีความซับซ้อนนั้นก็เลยขออนุญาตเอาเรื่องเจ้าเบสนะครับหรือว่าตัว รางสำหรับยึดแหวนรัดกล้องเนี่ยมาแชร์กันดูนะครับผม ผมว่ามันมีสาเหตุครับที่ทำไม CZ หกร้อย เนี่ยสองรุ่นในห้ารุ่นเนี่ยนะครับไม่ออก ไม่ยอมทำเบสให้มาจากโรงงานนะครับ รุ่นแรกก็คือ CZ หกร้อย Lux ครับ เจ้า CZ หกร้อย Lux เนี่ยมันเป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ พันท้ายไม้นะครับ มีศูนย์เปิดหน้าหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่ง CZ ก็เชื่อว่า ลูกค้าหลายๆท่านเนี่ย ก็อยากให้เป็นแบบนั้น คือตั้งใจจะใช้ศูนย์เปิดเพียงอย่างเดียวนะครับ มันก็คือ CZ ก็จะไม่ได้ มีตัวเบสมาให้นะครับสำหรับยึดตัวแหวนรัดกล้องนะครับ ก็จะมีแผ่นพลาสติกที่ปิดตรงรูเบสไว้นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น CZ หกร้อย Range นะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าเดี๋ยวในเมืองไทยสักพักเข้ามาแน่นอนนะครับผม อันนี้เนี่ย CZ ก็ไม่ทำเบสขึ้นมาจากโรงงานนะ เนื่องจากว่า เป้าหมายของ CZ หกร้อย Range เนี่ยก็คือเน้นสำหรับคนที่ต้องการ เน้นในเรื่องของการยิงความแม่นยำสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทางเจ้าของปืนเนี่ยไปเลือกเบสเองนะที่จะใช้นะไม่ว่าจะเป็นเบสยกเบสคุณภาพต่างๆนะครับดังนั้นก็เลยกลายเป็นสองรุ่นนะที่ไม่มีเบสติดมาจากโรงงานครับ ก็คำนี้ขอขิงหน่อยครับ ต้องบอกว่าที่ร้านเนี่ยเรามีเบส Remington เจ็ดร้อยเนี่ย ให้เลือกแบบโอ้โห หลากหลายจุใจมากเลยครับ มีทั้งหลายราคานะครับ แล้วก็หลายวัสดุเลยครับ โดยที่ผมขออนุญาตแบ่งเป็นแบบนี้นะครับ เอาตามเกรดก่อนละกันนะครับ เอาแบบเกรดแบบว่า เกรดเทพนะครับ เกรดเทพก็มี Spur นะครับ เป็นราง นะครับ เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ Spur ผมว่าทุกท่านรู้จักดีนะครับว่าเป็นเทพของการทำแหวนรัดกล้องแล้วก็ตัวเบสนะครับ อันนี้ ราง Remington เจ็ดร้อยเนี่ยเบส Remington เจ็ดร้อยเนี่ยก็มีทั้งแบบเป็น ศูนย์ M แรด นะครับ แล้วก็เป็นยก หก M แรด นะครับ ก็จริงประมาณใกล้เคียงกับ ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ ครับ แต่ว่าเขาใช้เป็นมาตรฐาน M แรด เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งซึ่ง หลายท่านอาจจะไม่รู้จักบอกชื่อไปอาจจะงงนะครับ แต่ก็ ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ย ของดีราคาไม่แพงครับ ก็คือ เบสของ Renacle นะครับ Renacle เนี่ยเป็นบริษัทเยอรมันนะครับ เป็นบริษัท ที่ทำเฉพาะ แหวนแล้วก็รางเท่านั้นนะครับ ไม่ทำอย่างอื่นเลยนะครับ ก็คล้ายๆ Spur นะครับ โดยที่ Renacle เนี่ยก็เป็นเรียกว่าอยู่ใน list ของบริษัท Zeiss ครับ พูดง่ายๆว่าถ้า Zeiss เนี่ยจะแนะนำให้ใคร Zeiss ก็ไม่ทำแหวนรัดกล้องครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะใช้แหวนรัดกล้องใช้ทำ base อะไรเนี่ยก็จะบอกเลยว่ามี สอง บริษัท บริษัทหนึ่งที่ Zeiss แนะนำก็คือเจ้า Renacle นะครับ แล้วเราก็ซื้อมานะครับจำหน่ายเนี่ยผมว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับ หน้าตามันอาจจะอยู่ในแพ็คไม่สวยงามนะครับ ไม่มีโลโก้ไม่มีตา แต่ว่ารับรองว่าเด็ดจริงๆครับผมนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเกรด high-end นะครับ คราวนี้มาดูเจ้าเบสราคาแบบรุ่นกลางๆนะครับ เรียกว่า ราคา ปานกลางคุณภาพดีนะครับ ก็มีให้เลือกจุใจเลยครับ ชอบ ชอบค่ายไหนนะครับ รักสไตล์ไหนมีได้หมดเลย มีตั้งแต่ เอ็ม ดี ที นะครับ จากค่ายแคนาดานะครับ ตัวนี้เป็นรางยก ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ นะครับ มี อี จี ดับเบิลยู นะครับ อี จี ดับเบิลยู ก็ทำเบสเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับ ก็มีทั้งสีดำสีเงินให้เลือกนะครับ Burris นะครับ เป็น เบสยอดนิยมนะครับ ก็อันนี้เป็นวัสดุเหล็กนะครับ แล้วก็ มีเบสของวอนนะครับ วอนซึ่งก็ทำในอเมริกานะครับ มันให้ดูก็แค่นี้ก็มีเลือกกันแบบว่าจุใจแล้วนะครับ ส่วนท่านที่ มีงบประมาณจำกัดนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็มีเบสอีกสองยี่ห้อให้เลือกนะครับ ก็คือมีเจ้า ยู ที จี นะครับ แล้วก็ Monzum นะครับ บางคนตกใจเห็นราคาเบสแล้วบอกว่าทำไมมันถูกจังใช้งานได้จริงเหรอ ต้องบอกงี้ครับ ยืนยันว่าใช้ได้แน่นอนครับ เพราะว่า Remington เจ็ดร้อย เนี่ย จริงๆ ปืนในอเมริกาเนี่ยมันมีตั้งแต่เกรดที่เป็นเรียกว่าเป็นปืนอย่าง เอส พี เอส เป็นปืนแบบ ปืนปืนใช้งานปืนล่าสัตว์นะครับล่ากวางทั่วไปเงี้ยซึ่งแบบคนซื้อราคาย่อมเยาจนกระทั่งไปถึงเกรดแบบ high-end นะครับมัน base ก็ก็ก็ทำตอบโจทย์ได้ แล้วก็ ยืนยันว่ามีคน มีลูกค้าหลายท่านเนี่ยก็ซื้อ base แต่อย่าง base ยู ที จี เนี่ยไปติดนะครับก็ใช้งานก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ มันก็ลองดูครับ ถ้า เอ่อไม่อยากลงทุนเยอะนะครับ อยากจะแบบไปแบบเอ่อราคาย่อมเยาเลยนะครับ ยู ที จี Monzum ได้นะครับ กลางๆนะครับก็มีให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ดี ที มี Warn มี Burris นะครับ มี อี จี ดับเบิลยู นะครับ หรือจะเป็น High End ก็คือกระโดดไปถึง Sphere ได้เลยนะครับนะฮะ base เยอะไหมครับ คราวนี้มาดูที่วัสดุนะครับผมวัสดุที่ทำตัว base นะครับ มันก็มี สอง ประเภทหลักๆนะครับ ก็คือเป็นอลูมิเนียมนะครับ กับเป็นเหล็กนะครับ ก็เป็นเหล็กก็คือ steel นะครับ ก็คนที่ทำ base เป็นเป็น เหล็กเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ยี่ห้อนะครับ ที่ร้านเรามีก็คือเป็นของ Ring Knuckle นะครับผมของ Burris นะครับ แล้วก็ของ ยู ที จี นะครับ base ที่เป็นเหล็กเนี่ยข้อดีก็คือ มันทนครับแน่นอนครับเหล็กเมื่อเทียบกับอลูมิเนียมเนี่ยไงก็ตามเอาเหล็กฟาดกับพื้นแล้วอลูมิเนียมฟาดกับพื้นเนี่ยไงเหล็กก็ทนกว่านะครับ แต่มันก็มีข้อเสียครับก็คือมันหนักกว่านะครับ แล้วก็มันก็มีสนิมขึ้นได้นะครับ ถึงแม้เขาจะรมดำมาก็ตาม แต่ว่าถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ยโอกาสขึ้นสนิมมันก็มีนะครับ ในทางกลับกันก็คือเบสอลูมิเนียมนะครับ อย่าง สุดยอดเทพของเบสแหวนรัดกล้องอย่าง Sphere ก็ยังใช้เป็นเกรดอลูมิเนียมนะมัน ถามว่าอลูมิเนียมอ่อนกว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าใช้ได้แน่นอนครับ มันขึ้นกับเกรดของอลูมิเนียมที่ใช้เลยครับ แล้วก็ ยี่ห้อที่เหลือไม่ว่าจะเป็นของ Sphere นะครับ ของ Warn นะครับ ของ อี จี ดับเบิลยู นะครับ ของ เอ็ม ดี ที เนี่ยก็จะเป็นเบสที่เป็นอลูมิเนียมนะครับอ๋อลืมไปของ Warn นี่ก็มีให้เลือกทั้งเป็นเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมครับ ส่วน base สองชิ้นเนี่ยก็จะมีของ Burris นะครับที่เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีของ Warn ซึ่ง อาจจะเข้ามาในอนาคตนะครับ ก็เป็น base สองชิ้นที่เป็นอลูมิเนียมให้เลือกครับ ก็เท่านี้นะครับสำหรับเรื่อง เรื่อง ง่ายๆที่ไม่ง่ายของ base นะครับ ไม่ว่าท่านกำลังเล็งจะซื้อปืนใหม่เป็น Remington เจ็ดร้อย นะครับ หรือว่าเป็น CZ หกร้อย ตัว Lux หรือว่าเป็น CZ หกร้อย Range นะครับ ก็ ได้ปืนเรียบร้อยแล้ว ถ้าเขาไม่ได้แถมเบสมาให้ก็เข้ามาชมกันสิครับ มีให้เลือกอย่างจุใจเลยนะครับ เจ้าเบส สองของ Remington เจ็ดร้อยนี่นะครับ มันก็ยังแบ่งได้เป็นสอง สองแบบหลักๆนะครับ แบบหนึ่งก็คือเราเรียกว่าเป็นรางสองชิ้น พูดง่ายๆนะครับ เราแปะมีชิ้นหน้าชิ้นหลังนะครับ แปะสำหรับกระโหลกทางด้านหน้านะครับ แล้วก็เว้นช่วงตรงกลางที่เป็นช่วงตัวรังเพลิงปืนนะครับ แล้วก็มาแปะตรงด้านท้ายอย่างนี้ครับ หรือว่าจะเป็นเบสชิ้นเดียวนะครับ ก็คือแปะค่อมยาวไปเลยนะครับของตัวนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียครับ รางสองชิ้นเนี่ย มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรเรียบง่ายครับ ก็คือแปะสองชิ้นนะครับ แล้วก็มันก็จะไม่ดูมาเกะกะตรงช่วงที่เป็นตัวตัวรังเพลิงนะครับ แล้วก็แน่นอนสนนราคาก็จะถูกกว่านะครับ ในขณะที่รางชิ้นเดียวเนี่ยข้อดีก็คือถ้าเราต้องการจะติดกล้องเนี่ยเราสามารถเลือกตำแหน่งติดเนี่ยได้หลากหลายมากนะครับ มันมีมันมีร่องให้ให้เลือกติดเยอะมาก ไม่ว่าท่านจะติดกล้องจุดแดง ติดแหวนทรงเยื้องหน้าครับ ติดให้มาใกล้ตัวอะไรเงี้ยมันทำได้หมดเลย มันมันมันคล่องตัวกว่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่ความ ชื่นชอบของเรานะครับ แล้วก็งบประมาณครับผม วันนี้จะขออนุญาตมาแชร์ว่า เบส Remington เจ็ดร้อยเนี่ยนะครับที่จะไปใช้กับ CZ หกร้อยเนี่ยนะครับในแต่ละรุ่นเนี่ยมันต้องใช้รุ่นไหนนะครับ เอาเริ่มต้นก่อนเลยก็คือเจ้า CZ หกร้อย Lux นะครับตัวคลาสสิกที่เป็นพันท้ายไม้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีปืนเข้ามาในตลาดเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็น สอง รุ่นหลักๆนะครับก็คือจะมีขนาด สองสองสาม นะครับรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น สามศูนย์แปด นะครับ ซึ่ง สองสองสาม เนี่ยอ่า มันจะเป็นเราเรียกว่าเป็น Micro Center Fire ก็คือขนาดตัวกระสุนเนี่ยมันก็จะเล็กสุดนะครับ เป็นชนวนกลางที่เล็กสุด ในขณะที่ สามศูนย์แปด เนี่ย ถ้าในตลาดอเมริกาก็จะเรียกเป็น Short Action นะครับ ก็คือมันเป็น Center Fire ก็คือชนวนกลางแหละ แต่ว่าช่วงชักก็จะสั้นหน่อย ผมถ้าผมเรียกเรียกก็เรียกกลางๆแล้วกันขนาดกลางๆนะครับผม คราวนี้สำหรับ ท่านเจ้าของปืนนะครับ CZ หกร้อย Lux นะครับที่เป็นขนาด สองสองสาม นะครับ ตัวเลือกที่ใช้เบสของ Remington เจ็ดร้อย นะครับ ใช้ได้แบบเดียวครับ ก็คือเป็นเบสแบบ สอง ชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Burris นะครับที่ผมถือในนี้นะครับหรืออาจจะมีของยี่ห้อ Warn นะครับผมที่เป็นลักษณะของเบส สอง ชิ้นมาครับ เพราะอะไร เพราะว่าเนื่องจาก กระโหลกปืนเนี่ยครับของ CZ หกร้อยเนี่ยที่เป็นของสามเนี่ยมันจะสั้นกว่าตัวที่เป็น สามศูนย์แปด ครับ แต่ว่า Remington เจ็ดร้อยเนี่ยแม้ว่าตัวช่วงของของตัวรังเพลิงเนี่ยมันเล็กกว่า แต่ว่าเขาทำกระโหลกปืนมาตรฐานเท่ากันก็คือ ไม่ว่าจะเป็น สอง สาม สามศูนย์แปด เนี่ยใช้ ตัวเบสที่เป็น short action เบสยาวได้เท่ากันหมด แต่ว่าของ CZ เนี่ยไม่ได้ครับ ต้องใช้เป็น สอง ชิ้น ถ้าเอาชิ้นยาวไปใส่ชิ้นเดียวใส่นะครับ มันจะรูมันจะไม่ตรงครับ มัน ถ้าคนที่จะซื้อปืน CZ หกร้อย Lug สองสองสาม นะครับ ต้องใช้เบสสองชิ้นนะครับ เท่านั้นนะครับผม ชิ้นเดียวใช้ไม่ได้ แล้วก็ถ้าจะใช้เบสของ Burris นะครับ ตัวสกรูข้างหลังเนี่ย เราจะมีแหวนไปให้ครับ ต้องหนุนแหวนนิดนึง เนื่องจากว่ากะโหลกของ CZ หกร้อย เนี่ย มันจะบางกว่าของ Remington เจ็ดร้อย อยู่นิดหนึ่งนะครับ มันตัวข้างหลังเนี่ยเวลาขันสกรูไปเนี่ย พอขันไปแน่นสุดเนี่ย สกรูที่เขาให้มามันจะ เลยไปเลยลงไปเนี่ยนิดเดียวนะครับผม มันเราเอาแหวนใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราขันเนี่ยก็พอดีเลยนะครับ มันเดี๋ยวเราจะถ้าเวลาสั่งเนี่ยเราจะเตรียมตัวแหวนไว้ให้นะครับ ก็ส่งไปพร้อมชุดเลย ก็ใส่เฉพาะตัวด้านหลังนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม ก็เราติดให้ลูกค้าหลายท่านละไม่มีปัญหาแน่นอนครับผม ส่วนท่านที่ซื้อ CZ หกร้อย Lug ที่เป็น Caliber สามศูนย์แปดเนี่ยนะครับ ก็ คราวนี้อยากใช้ไม่ว่าจะเป็น ตัวเบสสองชิ้นหรือเบสชิ้นเดียวเนี่ยติดได้หมดเลยครับ เพราะว่าตำแหน่งรูเนี่ยมาตรฐานเท่ากับ ปืน Remington เจ็ดร้อย ที่เป็น Short Action นะครับ คราวนี้ส่วนท่านใดที่อยากจะสั่งนะครับปืน CZ หกร้อย ที่เป็น ขนาดกระสุนที่มันยาวกว่า สามศูนย์แปด นะครับ ก็คืออย่างเช่น สามสี่ศูนย์หก เนี่ยก็ซึ่งใน Remington เจ็ดร้อย เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น long action นะครับ ก็คือช่วงชักเนี่ยมันจะยาวเนื่องจากตัวตัวตัวปลอกเนี่ยมันยาวกว่ากว่า สามศูนย์แปด ก็เรียกว่าเป็น long action อันนั้นเนี่ยจะใช้เบสต้องเป็นเบส long action นะครับ ซึ่ง เราก็ไม่มีเหมือนกันพูดตรงๆ เพราะว่า ตัว long action เนี่ยมัน มันไม่ค่อยแพร่หลายในเมืองไทยเท่าไหร่นะครับกระสุนมันหายากถึงถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีครอบครองเขาก็ สามารถหาเบสได้นะครับ ก็มันเราไม่มีตัวเบส long action นั้นนะครับผมสรุปนะครับ ถ้าเป็น CZ หกร้อย ตัว สองสองสาม นะครับ ใช้เบสสองชิ้นเท่านั้นนะครับ สกรูหลังอย่าลืมหนุนแหวนนะครับผม เราเตรียมไว้ให้ ถ้าเป็น CZ หกร้อย Lux นะครับ ที่เป็น สามศูนย์แปด นะครับ ใช้เบสจะ สองชิ้น หรือชิ้นเดียวได้หมดเลย แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องหนุนแหวนนะครับ มันความหนาของกะโหลกเนี่ยมันเท่ากับ Remington เจ็ดร้อย ปกติเลยครับผม อีกเรื่องนะครับที่อยากแนะนำนะครับ ถึงแม้ว่าซื้อปืนท่านซื้อปืนมานะครับ แล้วที่ร้านเนี่ยเขาแถมเบสมาให้นะครับ หรือว่าบอกว่าติดมาจากโรงงานก็แล้วแต่นะครับ ยอมเสียเวลาสักนิดนะครับ ตรวจดูให้แน่ใจว่า สกรูที่มันขันเบสเนี่ย มันยึดได้แน่นจริงๆนะครับผมนะครับเพราะว่า เราเคยเจอแล้วครับ ลูกค้าเนี่ยซื้อปืนมาเรียบร้อยเลยมีเบสติดมาจากกับปืนมาจากร้านเลยครับ เอามาให้เราติดกล้องนะครับ ไปยิงที่สนามเนี่ยบอกว่าตั้งกล้องไม่ได้กล้องมันเคลื่อน เราก็เอ๊ะยังไงเขาก็เอาปืนมาให้ดูนะครับ ปรากฏว่าจริงๆเนี่ยกล้องไม่ได้เคลื่อนหรอกครับ แหวนก็ไม่ได้เคลื่อน แต่ว่าเบสเนี่ยที่เขายึดมาเนี่ย พอเขาไม่ได้ใส่น้ำยาล็อกเกลียว พอยิงยิงไปแล้วขันไม่แน่นเนี่ยมันก็เริ่มคลอน พอคลอนปุ๊บเนี่ย มันก็กล้องมันเลื่อนได้ก็คราวนี้ก็ตั้งศูนย์ไม่ได้แล้วครับ มัน ถ้าไม่มั่นใจนะครับ ได้เบสมานะครับ จากโรงงานนะครับ ยอมเสียเวลาสักนิดนึงนะครับ ถอดเบสออกนะครับ แล้วก็หาน้ำยาล็อกเกลียวนะครับ ป้ายที่น็อตนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปใหม่นะครับ ไม่ต้องใช้แรงตึงมากครับ อาจจะประมาณสักสิบห้าปอนด์นะครับนั่นเองครับ เพราะว่า จริงๆเนี่ยแรงที่มันกระทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นแรงดึงข้างนอกครับมันสกรูเนี่ยมันฝังอยู่อย่างนี้แต่แรงที่มันกระทำมันอยู่ทางด้านนี้ครับมันจริงๆถ้าเราขันไม่ต้องแน่นมาก แต่ว่ามีน้ำยาล็อกเกลียวเนี่ยยังไงก็อยู่ครับ ยืนยันครับยังไงก็อยู่ไม่ต้องขันแน่นมาก สิบห้าปอนด์ สิบห้านิ้วปอนด์โทษที สิบห้านิ้วปอนด์เนี่ยพอครับ แล้วก็ใส่น้ำยาล็อกเกลียวเท่านั้นแหละครับ ท่านก็จะมั่นใจไปยิงปืนอย่างสนุกสนาน ครับผมก็ฝาก เรื่องเบสไว้ในดวงใจด้วยแล้วกัน ขอบคุณครับผม